จริงๆแล้วคือ เราดัดแปลงเขาโครงเรื่องมาจากบัวปิ่มน้ำค่ะหลายๆท่านอาจจะแบบว่า
อ่า
อยากให้เป็นชื่อบัวปิ่มน้ำจังเลยแต่จริงๆก็แบบเหมือนยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ
spoil นิดนึงว่าเป็นเขาโครงเรื่อง
แต่มันจะมีความแซ่บมีความ เผ็ดเหมือนเดิมไหมแซ่บกว่าด้วยเหรอ
แซ่บกว่าใช่เพราะว่าเท่าที่รู้คือบัวปิ่มน้ำคือเหมือนเราไม่ถูกกับแม่ยายใช่ไหมคะเขาเรียกแต่ว่า
ที่บอกว่า ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น นัวมาก
ย่อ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 
ว้าย ย่อๆคือคำว่านัวเหรอ
ไม่อยาก spoil ใช่นัว
นัวคือ love scene ดราม่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะก็ค่อนข้างดราม่าแล้วก็เป็นอะไรที่แบบเป็นบทที่ค่อนข้างแรง character แรงมากก็แมทยังไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้
เออ
แสดงว่ามันเกินคำว่าบัวปิ่มน้ำไปอีกเพราะว่าบัวปิ่มน้ำมันก็แรงนะปีนรั้วล้างรถอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห เธอ
ต้องดูว่าแมทจะเข้าไปหาพ่อกับลูกยังไง
โอ
เออ้อ่ะแล้วกับพี่ชา
ไม่เพราะว่า
กับพี่
พี่ชา
กับพี่
ค่ะ
กับแม่ผัวกับแม่ผัวพี่ชา
ชาแม่ผัวไปเลยปะต้องเรียกว่าแม่ผัวถูกปะ
ใช่ กับพี่ชาเคยร่วมงานแล้วใช่ค่ะก็เมื่อนานมากตั้งแต่แบบแมทเล่นละครแรกๆค่ะก็เล่นละครด้วยกันเป็นพี่น้องค่ะแต่เรื่องนี้ต้องมาแบบ
เออ
เรื่องนั้นรักกันแต่เรื่องนี้เกลียดกันสุดๆ
แล้วเป็นไงบ้างเข้ากับพี่ชา
เป็นยังไงเจอเขาเขาก็เป็นตัวแม่เหมือนกันแล้วเราก็ต้องไปฟาดฟันกับเขาเนี่ยเรายังไงบ้างเอาอะไรไปสู้อย่างนี้
โอ้ ไม่รู้จะสู้อะไรกับพี่ชาเลยคือไม่ได้เจอพี่ชานานมากแต่ก็ยังตะลึงแล้วก็แบบนั่งมองอยู่ได้เรื่อยๆเหมือนเดิมคือพี่ชาไม่เปลี่ยนไปเลยจากละครเรื่องแรกที่เคยเล่นด้วยกันแล้วก็สวยมากสวยมากเหมือน
อืม สวยมาก
ไม่แต่พอในเรื่องเราจะต้องแบบปะทะกับเขาก็ก่อนที่จะเข้าฉากมันต้องยังไงอะ
เดิม ปะทะสุดๆค่ะแต่ว่าโชคดีคือแมทเคยเล่นละครกับพี่ชาแล้วอะไรเงี้ยเวลาบอกว่าทุกคนว่าเออเราเล่นละครกับพี่ชานะทุกคนก็จะว้ายตายแล้วเธอประกบกับพี่ชาเลย
อ่ะ
เราก็โชคดีเราไม่ได้ตื่นเต้นไงเพราะว่าหมายถึงว่า
อ่า เราเคย
สนิทกันบ้างแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พี่ชาน่ารักแล้วก็ทำงานด้วยแบบ
อ่า
smooth มากๆเลย
เออ ไม่เครียด
อ่ะแล้วอย่างในกองมันต้องปะทะกันยังไงบ้างเพราะว่าแม่ผัวกับลูกสะใภ้ใช่ไหมมันต้องปะทะกันยังไงแบบ
ไม่อยากให้นิยามคำว่าแม่ผัวลูกสะใภ้มันเป็นมากกว่านั้น
อ่ะ โอ้โห
อุ้ย
อ๋อแสดงอ๋อลืมไปว่าเราต้องไป
เราต้อง
ได้กับ
มันเป็นมากกว่านั้นคือใช่นัวมากแล้วก็แบบเปิดฉากมาก็คือเป็นอะไรจะเป็นลุคที่ไม่เคยเห็นแมทเป็นแบบนั้นมา
มันนัวไปเลย
โอ
ก่อนซึ่งแมทน่ะ
้
แมทน่ะ ตัดสินใจนานมากว่าจะเล่นออกมาแบบบทไหมเพราะว่า มันค่อนข้างโป๊อะไรอย่างเงี้ย
อืม
spoil นิดนึงแล้วกันว่ามันค่อนข้างโป๊แล้วเราอ่ะเป็นคนไม่ได้มั่นใจในเรื่องแบบ
รูปร่าง
สลี
character
เออ
เซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นแบบถ้าเป็นกวนๆ
เออ
tomboy หรือว่าตลกตลกเงี้ยเรามั่นใจแต่พอเราต้องเล่นเป็นเซ็กซี่ซึ่งเรื่องนี้ต้อง
เออ
carry ความเซ็กซี่ทั้งเรื่องทั้งชุดทั้ง
แครี่ความ
เออ
คำพูดหรือแบบกิริยาท่าทางอะไรทุกอย่างมันก็ยากมากเลยอะค่ะยากมาก
เอ
ต้องมีจริตจะก้านชะไม้ชะม้อยใช่ไหมเต็ม
แปลว่าใน
ใช่จริตจะก้านคือแบบสุดๆไปเลย
แล้วเป็นไงบ้างร่วมงานกับไมกี้
ไมกี้น้องไมกี้
ตอนนี้เขาดังแล้วนะ
เขากำลังดังมากตอนนี้เลย
ตอนนั้นที่เขาไปเล่นกับเรารู้สึกยังไงบ้าง
น้องใหม่
เจอวันแรกอ่ะ
น่ารักค่ะน่ารัก
เออ
น้องใหม่เขาเจอเราเขาเกรงบ้างไหมไมกี้อ่ะ
อ่า
ไม่เกรงเลยไมกี้แบบน่ารักมากหมายความว่าเขาสู้อ่ะเออเขาสู้เขาไม่กลัวเรา
เหรอ เออ เออ
เขาแบบไม่กลัวใครเลยคือเป็นแบบเป็นเด็กรุ่นใหม่มากๆอ่ะถ้าเป็นเราอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยเราไม่กล้าเข้าหาพี่คนนี้เราไม่กล้ามองไม่กล้าคุยแต่ไมกี้คือแบบคุยเล่นแบบสุดๆ
เออ เออ อืม
แต่ด้วยความที่แบบว่าเราก็เพิ่งร่วมงานกันครั้งแรกเนาะมันจะต้องละลายพฤติกรรมกันยังไงอะ
ละลายน้องยังไงบ้าง
อ๋ออาจจะโชคดีเพราะว่า พี่นุชชี่พุ่มกับค่ะให้ไปเวิร์กช็อปบ่อยมากเรื่องนี้เวิร์กช็อปเป็นแบบ20รอบเลยเยอะมากๆก็เลยแบบเข้าขากันไปตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่าเพราะ
ค่ะ
มีฉากแบบ
หลายคน
ถึงเนื้อถึงตัวกับเขาเยอะไหมอ่ะ
เออเยอะไหมอะ
หรือว่าเยอะ
ต้องดู
เนี่ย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 เออเนี่ย
โอ้
ฉันรู้เลยว่าพวกเธอจะต้อง
เนี่ย เออ
อ่ะ
อิจฉาฉันแน่นอน
ก็รู้สึกไม่แล้ว
เราอย่ามาขิงกัน
แม้เตรียมใจยังเพราะว่าตอนนี้เขากำลังมาหลายคนก็ห่วงแล้ว
ฉันจะโดนสาปอีกแล้วเหรอ
เออ
ใช่ไงเพราะหลายคนรู้สึกว่าอ้าวเธอแบบว่า
เธอได้ของสดใหม่ไง
ฉันจะโดนสาปอีกแล้วแม่จ๋า
เออ
เธอเจอ
การกลับมาครั้งนี้ขอให้ฉันไม่โดนสาปนะคะ
เออ
เพราะว่าเธอเจิมเขาคนแรกนะเพราะว่าตอนยาดาเขายังไม่เท่านี้แต่ตอนนี้เธอแบบ
เออ
สุดๆพี่
โอ้
เอ
สาว
มันแนบเนื้อแนบเนื้ออย่างนี้เลยใช่ไหม
อ
สุด
เออ
เธอพร้อมหรือเปล่าเธอพร้อมหรือเปล่า
เพราะว่าผู้กับ
เธอฟังฉันนะสุด
เออ
เพราะว่าผู้กำกับเขาค่อนข้างให้เล่นจริงสมจริงเสมือนจริง
พี่นุชชี่คือแซบค่ะแซบจริงๆแซบทั้งฉากดราม่าแซบทั้งฉากแบบทุกๆฉากเลยค่ะ
เออ
อ่ะฝาก
อ่ะให้แมทฝากการกลับมาของเรามันแบบ
ค่ะ
สดๆยังไง
สมศักดิ์ศรี
ก็ตั้งใจมากเลยค่ะคือเกิดมาไม่เคยตั้งใจแล้วก็ทุ่มเท
โอ้โห
เดี๋ยวใจเย็น
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
แมท แป๊บนึงค่ะเล่นละครมาทั้งชีวิตค่ะ
กับการเล่นละครขนาดนี้
อ๋อ
กำลังจะพูดต่อเพราะว่ามันยากจริงๆสำหรับแมทคือทุกแบบเดี๋ยวพี่ๆกับทุกๆคนต้องช่วยให้กำลังใจแล้วก็ช่วยดูช่วยตัดสินว่ามันยากจริงๆไหมค่ะก็ฝากให้ดูด้วยนะคะในเรื่องหวานรักต้องห้ามค่ะ
เออ เออ เออโอเค
อ่ะฝากถึงแฟนๆไมกี้หน่อยว่าเขาจะต้อง
เขาจะต้องยังไงทำใจยังไง
เออเขาจะยังไงอ่ะ
เธออย่าสาบฉัน
โอเค
โอเคครับ
ฝากไว้ว่าเธออย่าสาบฉันแค่นี้พอ
เออ
ขอบคุณค่ะ
โอเค ไอเสิร์ตทุกคน
แม่ถ่ายรูป